ขอบคุณครับ
ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดเลยครับน้องวุ้นครับคุณครับพี่พิษครับนะครับอาจารย์พิษครับ ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยว นี่ครับพี่พิษครับโค้ชของจันปานเจริญครับนะครับโอ้โหทีมงานนี้ ใครไม่รู้จักก็เชยฮะนะครับแชมป์ถ้วยพระราชทาน มากที่สุดครับ ของประเทศไทยครับจันปานเจริญนี่ครับมีพี่พิษ อาจารย์พิษ ดูแลอยู่ครับใครครับ ครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับน้องซีครับ น้องซีเป็นมือตีครับนี่ครับอ่างทองครับชมรมเปตองอ่างทองครับ มือวางครับน้องนุ่นครับ เอมสุทธินีครับธนชัยครับ จะเปิดลูกแรกมาครับลูกนี้ครับ ยังไม่เปลี่ยนครับนี่ครับพี่สาวพัทลุงสู้ๆครับจากทีมการท่าเรือครับขวัญฤดี ปานอินครับวันนี้ ได้รับบทเป็นมือตีครับ และน้องคนนี้ครับจะตีเลยหรือเปล่าครับ
ครับประชาสัมพันธ์นะครับรถหมายเลขทะเบียน
น้องวุ้นครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ข้ามหัวครับ
สามทพุเท่าหอหีบหนึ่งเก้าสองห้ากรุงเทพมหานครนะครับ
ครับขอบคุณครูสมอุดรครับแชร์ให้แล้วครับขอบคุณเสี่ยหมีเอ็กซ์สเตเดียมครับนะครับ
ทะเบียนหมายเลขสาม ทพุเท่าหอหีบ หนึ่งเก้าสองห้ากรุงเทพมหานครนะครับ
ที่ช่วยแชร์ครับ
ขอความกรุณาขยับรถนิดนึงนะครับเนื่องท่าน
ครับน้องวุ้นครับ
เนื่องจากจอดขวางนะครับ
วัชรากรเหมกุลครับ
กีดขวางการจราจรนะครับการสัญจรนะครับ
จาก จังหวัดอ่างทองครับ
ขอบคุณครับ
ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดเลยครับน้องวุ้นครับ ลูกแรกข้ามหัวครับลูกสองใส่คาโชว์หนึ่งใบครับ ครับทำไม่แน่จริงไม่มาถึงรอบนี้ครับทุกคน นะฮะ ครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับส่งน้องสาวพัทลุงครับ ขวัญฤดีปานอินครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนครับยังเสียสองคะแนนอยู่ครับเปิดโซนไปฮะ ครับส่งน้องซีครับปิยมาศประภัสสรครับขึ้นมายังไม่เปลี่ยนครับ นะครับก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับปกติเราจะพูดแต่ชื่อเล่นนะครับนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้ก็มีชื่อเล่นบ้างชื่อจริงบ้างนะครับตามโอกาสครับตามความเหมาะสมของละ ครั้งที่เราไปถ่ายทอดสดนะครับแต่นี่แมตช์เป็นทางการครับนะครับ โอ้โหเลยหัวครับตรงนี้ครับน้องสาวครับ ครับพี่ประเสริฐครับปีนี้นะครับน่าจะมี อนุโลมให้ทีมจากจัง นะครับหน่วยงานนะครับและโรงเรียนนะครับส่งเข้าร่วมการแข่งขันด้วยครับนะครับ เอาครับน้องแต่ขึ้นมาตรงนี้เปลี่ยนครับนี่ครับสาวน้อยอ่างทองครับมาเจอรุ่นน้องครับ เอามาดูครับมือแก้ครับ ลลิตา นะครับมือแก้ครับพัดสอนตังหงครับน้องบีมครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ข้ามหัวครับน้องบีมครับ บีมบอกเอายังไง ครับ ครับส่งน้องนุ่นมาวางก่อนครับ ครับชมรมเปตองจังหวัดอ่างทองครับน้องนุ่นครับ เอมสุทินีครับ ธนชัยครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ ครับกราบสวัสดีครับเกือบห้า user ครับนะครับ รอบนี้รอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายครับใครชนะเข้ารอบสามสิบสองทีมครับแพ้ตกรอบกลับบ้านครับ ไม่มีทีสองนะครับจึงจะไม่ไทยฮะ นะครับโอ้โหครับลูกนี้ครับทำหน้าที่ได้ดีเลยครับ มือแก้ของทางด้านอ่างทองครับ น้องนุ่นนะเอ้ย น้องบีมครับ ขึ้นมาแท็กกินสองเลยหรือเปล่าครับ หรือจะต้องวัดก่อนครับนี่ครับท่านอาจารย์ดนัยทรัพย์สินครับ กรรมการจากสมาคมเปตองประเทศไทยครับนะครับก็ถือว่า เป็นระดับบรมาจารย์ในการตัดสินเลยครับท่านดนัยทรัพย์สินครับ ลูกไหนได้ครับ น้องแต่มาวัดแล้วฮะ เสียอยู่กี่คะแนนครับ เพราะว่าชมรมจากการท่าเรือแห่งประเทศไทยเหลืออยู่หนึ่งใบสุดท้ายครับ ถ้าเสียสองอยู่เนี่ย นะครับจะตีตัดหรือเลือกที่จะวางครับถ้าเสียหนึ่งตีแน่ครับตีเปลี่ยนครับ เราก็ยังไม่รู้ว่า อ่างทองได้กี่คะแนนครับ มาดูครับน้องแต่ครับถ้าตีแสดงว่าตีเปลี่ยนครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับตีสกรูแบ็กถอยหลังมาเลยครับแต่อ่างทองครับ แต่เล่นให้การท่าเรือครับ นี่ครับใครได้แต้มครับเดี๋ยวรอดูการจับเป้าครับ โอ้โหน้องแต่ตีตัดแต้มครับอ่างทองได้หนึ่งคะแนนครับ